เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์เกษณีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกสิบสี่ คนที่ยังไม่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนื่องจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ รองศาสตราจารย์มานิตจุมปาอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้าสิบหก คนซึ่งยังไม่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนื่องจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทราบถึงความตั้งใจของบัณฑิตและทรงเข้าพระราชหฤทัยในการที่บัณฑิตไม่สามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากนักแต่ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บัณฑิตที่ยังไม่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ด้วยเหตุผลดังกล่าวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ โอกาสนี้ศาสตราจารย์พิเศษนรนิตเศรษฐบุตรนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปพระพุทธธรรมนาถมุนีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรองศาสตราจารย์เกษณีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปพระพุทธลีลามหามุนีปัญญาสมวัตดิถีไทยคดีศึกษาพิวัตรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและประธานที่ปรึกษาสมาคมแม่บ้านมหาดไทยนำนางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าลายประจำจังหวัดจำนวนเจ็ดสิบหกผืนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรในทุกภูมิภาคของประเทศ มีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายในการพระราชทานความช่วยเหลือและทรงให้ความสำคัญแก่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำผลิตภัณฑ์ชุมชนมาจำหน่ายในบริเวณพื้นที่จัดงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในแต่ละภูมิภาคในห้วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดสุราษฎร์ธานี และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและผู้ประกอบการในช่วงพักพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทุกวัน ซึ่งได้มีพระราชปฏิสันถานและพระราชทานกำลังใจแก่ราษฎรและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแต่ละครั้งทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองซึ่งมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยอันลึกซึ้งที่ทรงเห็นคุณค่าของผ้าไหมผ้าพื้นเมืองและมีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานและอนุรักษ์งานศิลป์ให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน กระทรวงมหาดไทยและสมาคมแม่บ้านกระทรวงมหาดไทยจึงได้ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยให้ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดศึกษาและค้นหาเอกลักษณ์ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดเพื่อออกแบบและพัฒนาเป็นลายผ้าเอกลักษณ์ประจำจังหวัด อาทิผ้าลายกาบบัวจังหวัดอุบลราชธานี ผ้าลายหงส์ในโคมจังหวัดเชียงใหม่ และผ้าลายพิกุลพลอยจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเอกลักษณ์ของผ้าประจำจังหวัดบ่งบอกถึงการผสมผสานอัตลักษณ์ ความหลากหลายของเชื้อชาติ ขนบธรรมเนียมประเพณี ค่านิยม วิถีชีวิต และมนต์เสน่ห์ของศิลปะวัฒนธรรม คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินต่อไป
ของของจริงๆแล้วเล่ม ลายดอกดาวเรือง